เออว่าจะได้ถ่ายคลิปยัง
ว้า
ซนเหลือเกิน เลี้ยงน้องหมานะครับ มีกฎระเบียบนะครับ อยู่ในกรงบ้างนะครับ อยู่ในคอกบ้างก็แล้วแต่ละกัน
เจ๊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 
จะทำให้น้องหมานะครับเขารู้ขีดจำกัดของตัวเองครับทำให้เราฝึกเขาง่ายขึ้นหรือสอนง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ
เจ๊เจ๊
แล้วก็สำหรับหลาย ๆ บ้านนะครับ <laughs> อย่าสนมากสิแล้วหลาย ๆ บ้านนะครับ ที่รู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากให้น้องหมานอนกรงเลย
เออ
ไม่อยากให้สอนอะไรเลยครับ ผมแนะนำว่าตอนเด็ก ๆ ยังไงก็ให้สอนไปก่อนครับ พอเรารู้สึกว่าน้องหมาครับเก่งเพียงพอแล้วครับ ค่อยปล่อย free form หรือฟรีสไตล์นั่นเองนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่าให้น้องหมาเลี้ยงเนี่ยในกรงตลอดเวลาเหมือนแฮมสเตอร์นะครับ บางคนผมบอกว่าให้เลี้ยงน้องหมาอยู่ในกรงปุ๊บไปตีความหมายว่าเหมือนเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงแฮมสเตอร์เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เลี้ยงจะตอนที่เฉพาะตอนที่เราอยากให้เขานอน จังหวะที่เราต้องยุ่งกับการทำงานจริงๆครับ เราก็ใส่เขาไว้ในกรงสักหน่อยครับ เพื่อเป็นกฎระเบียบให้น้องหมารู้ว่า power เขาไม่มากกว่าคน แล้วเวลาที่เราไม่ยุ่งกับเขาครับ น้องหมาจะได้ไม่เรียนรู้การเฝ้าบ้านมากเกินไปครับ ว่ามันดียังไง เดี๋ยวน้องไนท์กับน้องมิวจะทำให้ดูครับว่าถ้าน้องไนท์เนี่ยเป็นเด็กอายุสามขวบนิดๆเอง เพราะฉะนั้นคือเวลาที่เขาจับเจิบอะไรเนี่ยครับเขายังแกะละกะแรงไม่ถูกเหมือนกันดูวิธีการกอดวิธีของเขานะครับ ค่อนข้างจะแรงนิดนึงแต่น้องมิวครับ ยอมทุกอย่างครับ ไหนไหนชีสชีสมองกล้องสิชีส มิวมิวมองกล้องหน่อยชีส
ไม่ได้อยากไปไหนไหน
อ่าแล้วกอดกันเราซีกันเนาะชีส
มีมอง
มิวมิวมอง
โอ้ย
ไหนเอาจับอุ้มมิวมาหอมสิ ป้าสอนทำไงอุ้มมิวมาหอม